สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
วอร์เนอร์ แจงเรื่องลิขสิทธิ์เพลง วันเดอร์เฟรม เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวที่มีแฟนคลับติดตามผลงานเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวสำหรับ วันเดอร์เฟรม ซึ่งที่ผ่านมา วันเดอร์เฟรม เป็นนักร้องที่มากด้วยฝีมือ แต่งเพลงเอง ร้องเพลงเอง แล้วก็มีผลงานเพลงออกมาให้แฟนคลับ ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง โดยแนวเพลงของ วันเดอร์เฟรม นั้น จะมีเอกลักษณ์เป็นที่จดจำ ฟังง่ายสบายๆ แต่ละเพลงนั้นยอดวิวพุ่งสูงมากเลยทีเดียวล่ะค่ะ ซึ่งล่าสุดทาง วอร์เนอร์ ได้มีหนังสือออกมาชี้แจงเรื่องลิขสิทธิ์เพลงของ วันเดอร์เฟรม โดยมีใจความว่าขอเรียนแจ้งให้ทราบว่างานเพลงทั้งหมดที่ วันเดอร์เฟรม หรือบุคคลอื่นได้สร้างสรรค์เนื้อร้องและทำนอง ระหว่างที่ได้ทำ Recording Artist Term Sheet ฉบับลงวันที่ 30 ตุลาคม ซึ่งมีทั้งหมด 11 เพลงได้แก่อยู่ดีๆก็ ซึ่ง feat กับยังโอม อยู่ดีๆก็ feat ยังโอม Strip Version และอยู่ดีๆก็ feat ยังโอม แม็กไชน่ารีมิกซ์ และเพลง 555 เพลงกลั้นใจ เพลง อูนานา เพลงสุดท้ายก็หมา เพลง เขาไปแล้ว เพลงชู้แต่เธอไม่รอบ ชอบแต่เธอไม่รู้ เพลงมีแฟนหรือยัง และเพลง ทิปทู ถือเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัท วอร์เนอร์ มิวสิก จำกัดทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว นับตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาคม โดยนางสาวสุภัคชยาหรือวันเดอร์เฟรม ได้รับลิขสิทธิ์ในการใช้งานเพลงข้างต้น เพื่อการขับร้องเพลงสดเท่านั้น ไม่สามารถนำไปบันทึกซ้ำหรือทำเป็นต้นฉบับ สิ่งบันทึกเสียงและภาพ ซึ่งหากมีผู้ใดต้องการใช้ลิขสิทธิ์เพลงดังกล่าว กรุณาติดต่อบริษัท วอร์เนอร์ มิวสิก จำกัด จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบบริษัท วอร์เนอร์ มิวสิก ประเทศไทย จำกัดนั่นเอง